นมสดผสมชาเขียวใส่ครีมชีสราดซอสสตรอเบอรี่ค่ะ
อ่าวันนี้เติมสต็อกกี่ถุง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ถุงค่ะ
อยู่ที่ไหนคะสาขานี้
สาขาที่ เจ็ดสิบ อยู่อำเภอโนนไทยนะคะ ก่อนขาเข้าเมืองนะคะ จะอยู่ขวามือก่อนถึงสามแยกไฟแดงบ้านขามนะคะ เข้ามา
จังหวัด
จังหวัดนครราชสีมา
อ่าหรือที่เขาเรียกว่าโคราชนั่นเองทุกคน เป็นทั้งตัวแทนจำหน่ายแล้วก็เป็นทั้งศูนย์ส่งคอยกระจายสินค้าใครที่รับไปขาย
ใช่ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ จะส่งถึงหน้าบ้านเลย
สั่งปุ๊บส่งปั๊บ
ใช่
ปุ๊บปั๊บเลยไหมปุ๊บปั๊บเลย
ปุ๊บปั๊บเลย รอไม่นาน
ใส่ชาเขียวลงไปเพื่อความจึ้งใจ เดี๋ยวคอยดูว่าคนโคราชก็ไปถามหาเมนูนี้ทีนี้ว้าวุ่นกันเลยเดียวเชียวใส่ครีมชีสกันครับโนนไทยโคราชมาเอาอาทิตย์ละกี่ถุง
ประมาณเกือบหมื่นได้แล้ว
วันนี้หนึ่งพันกว่าถุงแต่ก็จำไม่ได้ว่าพันเท่าไหร่ ให้เราจะส่งลังโฟมสามารถมารับน้ำจากพี่เบได้ค่ะชามั้ยสาขาโคราชของเราไปและวันนี้ก็ยังมีเติมสต็อกทั้งหมดเลยเอ้าขึ้นรถไปหมดแล้วนี่ค่ะมาแบบรูปแบบบอกปลาเติมสต็อก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ถุงใช่ไหมใช่แน่นอนไปเดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศตอนขึ้นออเดอร์กันค่ะไปไป
แวะเข้ามาอุดหนุนที่สาขาโนนไทยสาขาที่ เจ็ดสิบ ได้เลยนะคะ เตรียมสต็อกไว้แล้ว
แล้วเจอกันโคราชนครราชสีมา